ปัจจุบันการตรวจสุขภาพมีความสำคัญ เพราะบางโรคในระยะเริ่มต้นอาจไม่มีอาการแสดงให้ทราบ ซึ่งการตรวจพบปัญหาในระยะแรกเริ่ม จะทำให้การรักษามีประสิทธิภาพที่ดีกว่า ด้วยเหตุนี้เอง โรงพยาบาลเปาโลพหลโยธิน จึงได้มีศูนย์ตรวจสุขภาพ ที่ออกแบบการบริการเพื่อให้คุณได้รับความสะดวกและรวดเร็ว ครบวงจร รวมเรื่องการตรวจสุขภาพให้อยู่ในพื้นที่เดียวกัน ภายใต้แนวคิด One Stop Service แต่ก่อนที่จะขึ้นไปใช้บริการศูนย์ตรวจสุขภาพ ยังได้พบกับความโอโถงของ Platinum Lounge บริการและต้อนรับแบบ VIP ที่ให้ความใส่ใจในความสะดวกสบาย โดยเจ้าหน้าที่ดูแลเฉพาะรายบุคคล เพื่ออำนวยความสะดวกรวดเร็วให้กับลูกค้าที่เข้ารับบริการ ไม่ว่าจะเป็นนัดหมายแพทย์ พบแพทย์ จ่ายเงิน และรอรับยา โดยภายในมีสิ่งอำนวยความสะดวกไว้คอยบริการครบครัน ไม่ว่าจะเป็นของว่าง ชากาแฟ เครื่องดื่ม โซฟารับรอง มุมทำงาน มุมพักผ่อน เพื่อให้ลูกค้าได้รับความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนั่นเอง มาต่อกันที่การบริการด้านสุขภาพแบบครบวงจรของที่นี่ ศูนย์ตรวจสุขภาพโรงพยาบาลเปาโลพหลโยธิน เพียงแค่กดลิฟต์ขึ้นมาที่ชั้น 13 คุณจะได้พบกับการบริการแบบ One Stop Service ครบจบในชั้นเดียว ซึ่งให้บริการคุณตั้งแต่ ลงทะเบียน เจาะเลือด ชั่งน้ำหนัก วัดความดัน เอ็กซเรย์ ตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ ตรวจเฉพาะทางในสุภาพสตรี โดยจะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลอำนวยความสะดวกอย่างใกล้ชิด ซึ่งคุณสามารถเลือกใช้บริการตรวจสุขภาพด้วยโปรแกรมที่หลากหลาย โดยคำนึงถึงเพศ อายุ และปัจจัยเสี่ยงต่างๆ หรือภาวะสุขภาพที่ท่านกังวลเป็นพิเศษ โดยมีการให้ข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับการเตรียมตัวตรวจสุขภาพ พร้อมคำอธิบายเกี่ยวกับรายการผลการตรวจสุขภาพ อีกทั้งสามารถปรึกษาแพทย์ประจำตัว เพื่อตรวจคัดกรอง หรือจัดโปรแกรมสุขภาพที่เหมาะสมกับคุณมากที่สุด ซึ่งระหว่างรอผลการตรวจสุขภาพและพบแพทย์นั้น คุณสามารถใช้บริการห้องอาหารที่ทางโรงพยาบาลจัดเตรียมไว้ต้อนรับเป็นพิเศษอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีบริการเพื่อแต่งเติมรอยยิ้มให้สวยงาม ด้วยการฟอกสีฟันซูม เป็นการฟอกสีฟันโดยใช้แสง LED ที่สามารถปรับความเข้มข้นของแสงได้ตามความเหมาะสม ภายใต้การดูแลของทันตแพทย์เฉพาะทาง มีความปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ ช่วยทำให้ฟันขาวขึ้นได้ภายใน 45 นาที รวดเร็วปลอดภัย เหมาะสำหรับผู้มีเวลาน้อย และอีกหนึ่งบริการที่โดดเด่นของโรงพยาบาลเปาโลพหลโยธิน นั่นก็คือเครื่อง Hyperbaric Oxygen Therapy เทคโนโลยีรักษาผู้ป่วยด้วยออกซิเจนบริสุทธิ์ 100% แรงดันสูง มาใช้ในการดูแลรักษาโรคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโรคที่เกิดจากการอักเสบเรื้อรัง รักษาแผลเรื้อรังจากการเป็นเบาหวาน การเร่งการฟื้นฟูระบบสมองและประสาทในบางภาวะ ช่วยให้เลือดไหลเวียนไปสู่อวัยวะที่ขาดเลือดได้ดี การบาดเจ็บที่เกิดจากความดันบรรยากาศเปลี่ยนแปลงเช่น ผู้ป่วยจากการดำน้ำทำให้แผลหายเร็วขึ้น อีกทั้งยังช่วยชะลอความเสื่อมในร่างกายได้ด้วย โดยการรักษาด้วยวิธีนี้จะทำให้ร่างกายผู้ป่วยได้รับออกซิเจนในปริมาณที่สูงกว่าปกติหลายเท่า ส่งผลดีต่อการรักษาโรคต่างๆ การบำบัดนี้มักใช้กับการรักษาด้วยวิธีอื่นควบคู่กันไป ซึ่งจะช่วยให้ผลการรักษาดีและเร็วขึ้น นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของการบริการจากโรงพยาบาลเปาโลพหลโยธินเท่านั้น หากท่านสนใจแต่ไม่สะดวกในการเดินทาง ทางโรงพยาบาลยังมีบริการรถตู้รับส่งระหว่างที่พักและโรงพยาบาล ไว้คอยให้บริการท่านอีกด้วย